สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดไฟล์จาก แอปพลิเคชัน Google Drive ในมือถือของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็แน่นอนนะครับ ก็จะทำผ่านมือถือนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราทำการไปที่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive กันได้เลยนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ Google Drive ของเรากันนะครับ มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของ Google Drive กันแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า Google Drive กันแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราได้ทำการอัปโหลดไว้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการหาไฟล์นะครับที่เราจะต้องการดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ โดยไปที่ในส่วนของจุด 3 จุดนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีจุด 3 จุดหลังไฟล์กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของจุด 3 จุดหลังชื่อไฟล์กันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็คลิกจุด 3 จุดกันลดครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการมองไปในส่วนของด้านล่างๆนะครับ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดกันนะครับ เมื่อเห็นแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกดาวน์โหลดกันโหลดครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ ก็จะมีส่วนของแท็บเมนูแสดงบอกกันนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของแท็บเมนูที่แสดงเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์นะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในมือถือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการดาวน์โหลดไฟล์จากแอปพลิเคชัน Google Drive บนมือถือนะครับ เอามาเก็บไว้ที่มือถือของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ